ทุเรียนแก่ดูกันอย่างไร เราจะเลือกซื้ออย่างไร เพื่อที่จะ ให้เราได้ทุเรียนที่แก่และกินอร่อย แล้วก็ ไม่ผิดหวังในการซื้อทุเรียนแต่ละปีของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการดูทุเรียนแก่นั้น ดูอย่างไร ไปกันเลยครับ ครับผม ก็วันนี้จะพามาดู วิธีการดูทุเรียนแก่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนรุ่นสองของสวนครับ มีคนจองเรียบร้อยแล้ว น่าจะตัดประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์ครับผม การดูทุเรียนแก่นั้น ดูไม่ยากครับ เห็น เพื่อนๆจะสังเกตเห็นปลายหนามนะครับเดี๋ยวผมขอโฟกัสนิดนึง ปลายหนาม ของทุเรียนนั้นจะแห้งนะครับ แห้งจากปลายลงไปที่โคน แห้งจากปลายลงไปที่โคนนะครับ ทุเรียนที่แก่มากก็จะแห้งลงไปมาก หนามก็จะแหลมขึ้นมามากนะครับ สังเกตดูว่า ทุเรียนที่เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ลูกนี้ยังไม่แก่มากนี่ หนามทุเรียนที่ยังไม่แก่นะครับ หนามเขาจะอ้วน เห็นไหมครับ ฐาน ฐานของหนามเขาจะไม่จะอ้วนจะไม่ผอม มาสังเกตดูดีๆเห็นไหมครับนี่หนามนี่ ฐานเขาจะอ้วนอยู่ แล้วก็ร่องหนามนี่ยังเป็นสีเขียวอยู่เห็นไหมครับ อันนี้คือยังไม่แก่ เราจะสังเกตง่ายๆในปลายหนามเขาจะไม่แห้งมากนะครับ แห้งแค่ข้างบนนิดเดียว ถ้าเวลาแก่แล้วนี่เขาจะแห้งลงมาครับ เขาจะแห้งลงมาและโคนหนามนี่ก็จะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ทุเรียนที่แก่ดีๆนี่หนามเขาจะเล็กหนามเขาจะแหลม ไม่อ้วนนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นร่องหนามไหมครับ ร่องหนามนี่จะเป็นสีน้ำตาลแห้ง วิ่งไปทั่วร่องเลยครับ ทุกร่องเลย นี่เป็นทุเรียนที่แก่นะครับ การสังเกตทุเรียนนี่ถ้าเราเห็นร่องหนามวิ่งไปทั่วร่องสีแบบนี้นี่ สันนิษฐานได้เลยว่าทุเรียนแก่แล้วใช้ได้แล้วครับผม แล้วก็วิธีการดูอีกวิธีหนึ่ง ก็คือที่ปิ่งนะครับ ปิ่งเขาจะอวบขึ้นมาอ้วนขึ้นมาและ เส้นแบ่งแบ่งปิ่งจะชัดเจนนะครับ มาดูที่ลูกนี้นี่ นี่ครับปิงเขาจะอวบอ้วนขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ คือทุเรียนเริ่มแก่แล้วครับ แล้วก็แบ่งเส้นแบ่งปิงตรงเนี้ย จะชัดเจนครับจะแบ่งชัดเจนเลย ลูกนี้ แก่แล้วแต่ว่ายังไม่มากครับผม ก็อีกประมาณสักอาทิตย์กว่าๆก็จะทำการตัดให้ลูกค้าที่จองไว้นะครับ <coughs> นี่ ปิงเขาจะใหญ่ เราสังเกตหนามสังเกตร่องหนามสังเกตปิงจับที่ปิงเนี่ยตรงปิงข้างล่างนี้นะครับเขาจะสากเหมือนเราเวลาเราจับ เหมือนเราเล่นทรายอะครับเราจับทรายมันเหมือนมีทรายมาเกาะอยู่ตรงเนี้ย จับดูจะสากๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ด้านบนปิงนี้เขาจะเรียบ เขาจะไม่สากนะครับ คือเวลาสังเกตทุเรียนแก่ไหมข้างบนกับข้างล่างนี้ จะคนละเฉดสีกันนะครับ ต่างกันหนึ่งเฉดสี แล้วก็ข้างล่างนี้จะสากเหมือนทราย จับดูข้างบนก็รู้ครับข้างบนจะไม่สาก แล้วก็มาจับข้างล่าง ข้างล่างจะสากต่างกันเลยนะครับถ้าทุเรียนยังไม่แก่นี่ข้างบนกับข้างล่างนี่เขาจะเนียนเท่ากัน นี้ก็เป็นทุเรียนที่ลูกค้าจองไว้แล้วครับ อีกอาทิตย์กว่าๆเราจะทำการ ตัดทุเรียนไปส่งลูกค้าครับผมชุดสุดท้ายของสวนเลย ถ้าไม่แก่เราก็ไม่ตัดนะครับ แล้วก็ อีกวิธีหนึ่ง ก็ น้อยคนที่จะดูครับผม ก็มันจะมีหนามอยู่ด้านบนตรงเนี้ยหนามตรงขั้วนะครับ ถ้ายิ่งแก่ หนามหนามก็จะยิ่งหักเข้าหาปิงนะครับ หนามข้างบนเนี้ยรอบๆเนี้ยรอบๆเนี้ย ครับผมเขาก็จะหักเข้างอเข้าหาปิง ส่วนอันนี้ก็เริ่มแก่แล้วครับในข้างในนี่เห็นไหมเขาหักเข้าไปหาปิงแล้วครับ ยิ่งแก่มากยิ่งหักเข้าไปมากเขาก็จะรวมกันหักเข้าไปครับ เพราะว่าเวลาแก่นี่ทุเรียนเขาจะแห้งลงแล้วเขาจะยุบลงครับหนามก็จะหัก ยุบลงไปยุบลงไปแทงเข้าขั้วนะครับ วิธีนี้ก็ดูยากนิดนึง ก็ แนะนำง่ายๆเลยก็คือดูร่อง ดูหนามดูปลายหนามให้แห้งลงไปครับผม แค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ทุเรียนที่แก่กินอร่อย ส่วนเรื่องรสชาตินั้นแต่ละสวนมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ชอบสวนไหน ก็ซื้อสวนนั้นนะครับ สวนของเราเป็นสวนทุเรียนอินทรีย์นะครับผม รสชาติก็จะเป็นธรรมชาติของทุเรียนเขาเลยเราจะใช้ อินทรีย์ใช้น้ำหมักใช้ปุ๋ยหมัก ทำจากธรรมชาตินะครับ มาบำรุงทุเรียนของเรา เพื่อให้ทุเรียนของเรานี้ มี ความอร่อยปลอดภัย กับผู้บริโภคนะครับ และเจ้าของสวนเองเพราะเจ้าของสวนก็กินครับผม เจ้าของสวนกินเหมือนกัน ก็จะมั่นใจได้ครับเก็บไปกินได้เลยไม่มีสาร อะไรทั้งนั้นเราไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ สังเกตดู ก็จะมีเพี้ยเห็นไหม เพี้ยขาวๆตรงนี้ไม่มี ไม่เป็นอะไรครับไม่ได้ทำให้ เนื้อข้างในนี่ เป็นอะไรเลยเขาแค่เกาะอยู่ที่ ข้างนอกเฉยๆนะครับแค่เปลือกเฉยๆ ก็ วิธีการดูทุเรียนแก่ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นชาวสวนเองคนสวนทำสวนเองก็จะนับเวลาครับ ทุเรียนแก่ตัดได้ก็จะเริ่มจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันขึ้นไปนะครับ แต่สวนของเราเราตัดหนึ่งร้อยสี่สิบวันครับ ก็ลากันไปแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ